ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ทำให้ตัว Next.js เนี่ยมันรู้แล้วว่าต้องการสร้าง post template เนี่ยขึ้นมากี่โพสต์นะครับ โดยเรา return ตัว path ตัวนี้ มันก็จะไปนับ ไอ ดี สมมติว่าตรงนี้มันมี สิบ ใช่ไหมครับ มันก็จะวนลูปไป สิบ template สร้าง สิบ โพสต์ จากนั้นวิธีการที่เราจะให้มันแสดง template นะครับของแต่ละโพสต์ของแต่ละ user นะครับของแต่ละ user เนี่ยเราสามารถนำเอาค่า property ด้านในมาแสดงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว email address street นะครับ city zip code geolocation ต่างๆ แบบนี้นะครับ เอามาแสดงใน template แบบนี้ วิธีการก็คือเราจะใช้งานตัว get static prop คล้ายๆกับในตัว index นี้นะครับ ที่เรานำเอา property name นะครับ แต่ละชื่อเนี่ยมาแสดงนะครับ เราจะใช้ get static prop แบบนี้เหมือนกัน ทีนี้นะครับในตัวด้านล่างนี้เราก็จะทำคล้ายๆกันก็คือมีการ export ตัว constant นะครับ แล้วก็ get static prop ก็เราใช้งาน asynchronous เหมือนเดิม แล้วก็ตัวด้านในนะครับ parameter ตัวนี้เราจะใช้เป็น context หรือว่ารับ context แต่ละ user แต่ละตัวเข้ามานะครับ context นี้ก็หมายความว่า user แต่ละตัวนะครับ รับเข้ามา สิบ ตัว แล้วก็ใช้ตัว function expression นะครับกำหนด ไอ ดี เป็น constant ไอ ดี มีค่าเท่ากับตัว context หรือว่าตัวข้อมูลของ user แต่ละตัวนะครับ แล้วใช้งาน property param id ก็คือเราไปเอาค่า ไอ ดี มันมา จากนั้นกำหนด constant response แบบนี้มีค่าเท่ากับ await นะครับ await แล้วก็ fetch ด้านในเราก็จะใช้ตัว link JSON placeholder เหมือนเดิม จากนั้นนะครับเราก็จะตามด้วยตัว ไอ ดี ตัวนี้นะครับหมายความว่าเราผ่านค่า user แต่ละตัวมาแล้วก็ไปเก็บ ไอ ดี ออกมาครับ ตัว response เนี่ยก็จะเก็บตัว JSON ไฟล์ของ user ไอ ดี แต่ละตัว เสร็จแล้ววิธีการเก็บก็คือเก็บเป็นไฟล์ JSON นะครับ มาอยู่ที่ constant data ตัวนี้ เราก็ใช้ await เหมือนเดิม แล้วก็ response json ก็ทำคล้ายๆกับในตัว index แบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้กำหนด ไอ ดี นะครับ ก็คือมันจะไปดึงเอาตัว JSON มาทั้งหมดเลย แต่ว่าใน ไอ ดี แต่ละตัวเนี่ยเราจะทำเป็น template ของ ไอ ดี แต่ละตัวก็เลยต้องเพิ่ม ไอ ดี เข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะ return ตัว Property ที่เป็น object นะครับ ก็จะเป็น prop แล้วก็ด้านในเราก็กำหนด object user แล้วก็ return data ออกมา ทีนี้เราก็จะสามารถใช้ data นะครับที่อยู่ในตัว ไอ ดี แต่ละตัว แล้วเราก็จะเอา user ตัวนี้นะครับเข้ามาที่ template component ด้านล่าง จากนั้นผมก็จะให้มันแสดงใน header หนึ่ง ตัวนี้เราก็จะให้แสดงบอกว่า user property name ก็คือแสดงชื่อ name นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลของ JSON มานะครับ แต่ละตัวเนี่ย เราบอกว่าใช้ property name มันก็จะแสดงชื่อ name แบบนี้ ถ้า property username ก็แสดง username property email ก็แสดง email อันที่สองนะครับ ผมจะให้มันแสดง user email อันที่ สาม ให้แสดง user website อันที่ สี่ นะครับ ให้แสดง user address city ตัว address city นะครับ ถ้าเราเข้ามาดูมันก็จะเป็น address แล้วก็มีส่วนย่อยก็คือ city แบบนี้ เรากดเข้ามาที่ list user แต่ละ user ดูนะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีข้อมูลแสดง อันแรกก็จะเป็นตัว name มีอีเมลนะครับมีเว็บไซต์ แล้วก็มีตัว city กดอันที่ สอง มันก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้ได้เลยนะครับ